งาม แซ่บบ่ <laughs> กินสุดฤทธิ์ มะม่วงก็มี มะม่วงขายยังไง
ชุดละสามสิบครับอันนั้นห้าสิบครับ
นี่ห้าสิบ พี่น้องก็จะเอาเอ่อสามสิบบาทเนาะ เอาอันนี้ชุดหนึ่ง
ครับผมเอาน้ำจิ้มอะไรครับ
เอ่อมีอะไรเอ่ยมีอะไรบ้าง
น้ำปลาหวานกะปิพริกเกลือ
เอาน้ำปลาหวานแล้วกัน
น้ำปลาหวานนะครับห้าสิบบาทครับ
สิบบาท ฝากทิ้งได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ซื้อบักม่วงไปกินมื้ออื่นเช้าพี่น้อง <laughs> พี่น้องกับข้าวเยอะมากเลยพี่น้องจ๋ามีน้ำพริกมีอะไรด้วยเยอะไปหมดเลยพี่น้องจ๋าดูสิ มาเด้อ
ใช่จ้ะ เอาได้ไหม
พี่น้องข้าวหน้าเป็ดมาด้วยจ้ะ พี่น้องของหลาย ได้เต็มไม้เต็มมือแล้วพี่น้องจ๋า เว้ยนั้นอะไรสปาเกตตี้เหรอน่าทานเลยดูสิพี่น้องมีสปาเกตตี้ด้วยจ้ะ
ปกติถ้าไม่ใช่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ขายอยู่
นาเกลือครับพี่
ไหนอะคะ
ตลาดอมรพี่รู้จักไหม
เขาซื้อไก่กันพี่น้องไก่ขายดียิ่งกับเหมือนกับแบบว่าบอกไม่ถูกแล้วพี่น้องจ๋าไก่ขายดีมาก
อะไรก่อนล่ะ
นางจะไปซื้อเวียมลุกดิสเนี่ยเนี่ยน่ากินมากเลยเนี่ยเอาไหม แซลมอนเนี่ยพี่น้องจ๋า นางงามจะไปหาซื้อหมูอยู่ตรงไหนตั้ง this way
ตอนแรกก็กระดานนะพอมาจริงๆแล้ว เหงื่อแตกเหงื่อแตน
นางงามจะไปซื้อกุ้ง ซื้อ เขาขายยังไงฮะ
ขีดละสี่สิบจ้า
ขีดละสี่สิบ one gram forty บาท How many gram you want? Hundred gram hundred gram forty บาท โอเค โอเค หมูแดงพี่น้อง
กลับบ้านนะคะกลับบ้านทาง
Yes. You want to eat here?
ทางนี้
อบเลยเลยไหมฮะอบอยู่ใช่ไหมฮะ
คนให้ นั่งนี่ใช่ไหม
เดี๋ยวไปนั่งรอเนาะ ถ่ายถ่ายจับเลย วางตามปกติเลย ปกติหมดแล้วเนาะ หมดแล้วครับ มาพี่น้องนางงามจะกิน ขนมบ้าบิ่นของนางเนี่ยอันนี้ กินอยู่ที่พลัอะไรนะไอคอนสยามนางชอบบอกว่านางว่ามันแซ่บนางว่า อืมแซ่บเสียมเสีย น่าอร่อยไหมอันนี้จะเป็นเอ่อข้าว this is rice this from the from the uh, potato
Ah, ah, the sweet potato.
เลย try สิ
Try the sweet potato, hè? Oh, lekker.
แซ่บปะ And try the white one สิ Which one is better? อันไหนแซ่บกว่ากัน
Sweet potato is the best.
พี่น้องนางงามบอกว่าอันอันสีขาวแซ่บกว่า
This is also nice.
โอ้อันอันอันสีสีม่วงเผือกพี่น้องแซ่บ อืม มาลองสีขาวมันกันเด้อ <laughs> อร่อยอ่ะขนมบ้าบิ่น อร่อย อืมสีขาวแซ่บมันมีหอมหอมอะไรก็ไม่รู้เนาะ smell nice นะ กลิ่นมันเขาอบเทียนนะพี่น้อง ไม่มีกลิ่น you have to buy first มีกลิ่นเหมือนกลิ่นนมแมวหรืออะไรทุกอย่างอะไรพี่น้องเนาะรู้จักหรือเปล่านมแมว แซ่บ
Lekker.
แซ่บทั้งสองรสเลย นึกว่าที่อ่า ที่อะไรนะ ที่ ไอคอนสยามก็อร่อยนะแต่ที่นี่สีขาวมันจะออก มันจะมีรสชาติของนมแมวอยู่มันก็เลยน่าอร่อยพี่น้อง แซ่บ จัดเต็มที่เลย
Now you want the waffle?
ไม่เอาวะผมแล้ว อิ่มแล้ว พี่น้องมาอยู่นี่ กินเช้าเที่ยงเย็นพี่น้องโอ้ข่อยบ่ไหวแล้ว สั่งข้าววาฟเฟิลมากิน
Mixed fruit.
และผลไม้ อันนี้ช็อกโกแลตเต็ม
This is uh, raisins.
บะองุ่นแห้งลูกเกด อ่ะ taste สิ แต่บะ อืมมันมอ
Taste the other one.
อืม กินบ่ไหวแล้วค่ะพี่น้องพี่น้องข่อยกินบ่ไหวแล้ว ข่อยมักขนมบ้าบินดีกว่า อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ mixed fruit ใช่ไหม
Also nice. This is better.
ลูกเกดแสบ ลูกลูกเกดแสบกว่านั่งวะฮะ
This is also very nice. Huh? It's also very nice.
แล้วลองชิมดูก่อนสิ พี่น้อง ขนมบ้าบินแสบกว่า ขนมบ้าบินแสบกว่าพี่น้อง ตามความรู้สึกขอเดี๋ยว I think I like this one more อืมพี่น้อง
I take this home. It's enough.
มาได้จ้ะ แซ่บๆ นั่งห่อไปเฮือนนะวะกินบ่หมด <laughs> What you want อะไร อันนี้น่าอร่อยนี่ Dragon fruit. Or you want something red? No. I I think dragon fruit. เอานี้ค่ะ พี่น้องนางงามจะมาซื้อเอ่ออะไรนะ น้ำปั่นพี่น้องจ๋านะ คู่เหรอ
จะได้รู้ว่าอะไรอยู่
ร้อยใช่ป่ะ
เอามาช่วย มา มา อาเทสสิ งาม แซ่บปะ <laughs> กินสุดฤทธิ์ อร่อยไหม
Very good.
Very good อ่ะ
ว่าไม่
Let's be Thai สิ <laughs> พี่น้อง ขอลองกินก่อนเด้อจ้า แซ่บ ปะ พี่น้องถอยมาสั่งเงาะกิโลหนึ่ง ทุเรียนห้าร้อยเจ็ดสิบบาท
อ๋อโล อ๋อโลแปดสิบห้าบาทจ้า
เอ็ดสิบบาท
อ๋อแปดสิบบาท
เอ็ดสิบบาท
แปดสิบบาทแปดสิบบาทโทษทีครับ
เอ็ดสิบบาท
เฮ้ ไปกว่าไปกว่า ไป ยงกว่ายงกว่า
ผ้าใส่สบาย
ขอถ่ายตอนทำหน่อยนะฮะ
ได้เลยจ้า
พี่น้องได้ของ ได้ของไปแล้วเดี๋ยวใจพี่น้องเดี๋ยวกินข้าวอิ่มท้องแล้วก็ได้ของกลับบ้านด้วยพี่น้องจ๋ายังไงก็ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามขอกลับไปกินเราจะเดี๋ยวจะไปกินมะม่วงให้ดูพี่น้องจ๋าอยากกินมากมะม่วงเปรี้ยวพี่น้องจ๋าเนาะยังไงก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจถ้าไม่ชอบก็กดไม่ไลค์ด้วยพี่น้องเด้อเห็นคอมเมนต์ที่ช่องด้านล่างเดี๋ยวเขาจะอ่านขอบคุณหลายๆที่บอกต่อด้วยจ้าพี่น้องจ๋าเด้อโอ้ยกินเยอะมากในบรรยากาศเห็นไหมพี่น้อง เขาจะมีอะไรนะเหมือนที่เหมือนที่อ่ามาสตริกเลยเขาจะมีร่มแบบนี้สวยๆงามๆพี่น้องจ๋าไปเลยจ้าพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย